เฮ้ย
เป็นไงล่ะเด็กดีของคุณครู สุดท้ายก็ดีแตก โดนทำโทษเพราะมาโรงเรียนสาย
ไม่ใช่นะ เรามีเรื่องที่ต้องทำให้เรามาโรงเรียนสาย
ไม่ใช่
จะเอาขนมมาแบ่ง
อย่าไปเอาขนมของจันเลย เพราะจันขโมยเงินมา คนอย่างจันไม่มีเงินซื้อขนมเยอะๆแบบนี้หรอก ฉันเห็นกับตาว่าจันเก็บเงินได้แล้วไปซื้อขนม
ไม่ใช่นะ
ทำไมหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะลูก
แม่คะ ถ้าเราทำความดีแล้วไม่มีใครเห็นแถมยังไม่ชอบเราอีก แล้วเราจะทำมันลงไปทำไมคะ
การทำความดีไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น รับรู้ หรือหวังผลตอบแทนหรอกลูก นั่นแหละเรียกว่าทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ตัวเรารับรู้ สักวันหนึ่งความดีนั้นจะปรากฏและกลับมาหาตัวเราเอง เชื่อแม่นะลูก
ค่ะแม่
เนี้ยไปโรงเรียนสายโดนครูทำโทษเสียใจไหมลูก
ไม่ค่ะ หนูภูมิใจมากกว่าที่หนูได้ช่วยน้องคนนั้นไว้ได้ทัน เป็นไรไหม เจ็บตรงไหนไหม เจ็บขาค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน โอ๊ย
เก่งมากลูก
ค่ะนักเรียนคะวันนี้จันเพื่อนของเรานะคะ เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนั้นเป็นของคุณครูเอง จันก็ได้นำกระเป๋าสตางค์เนี่ยมาคืนคุณครูแล้วนะคะ การที่จันไม่ได้นำกระเป๋าสตางค์ไป แสดงว่าเพื่อนนะคะมีความซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนดี คุณครูจึงอยากให้นักเรียนนะคะ ดูเพื่อนเป็นแบบอย่าง แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนนะคะปรบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วยค่ะ
เราขอโทษนะที่เราเข้าใจเธอผิด เธอเป็นคนดีจริงๆ
เราก็ขอโทษเธอเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่โกรธพวกเธอหรอก เรื่องมันเข้าใจผิดกันได้ เราเก็บขนมให้พวกเธอด้วยนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ความดีนั้นก็เหมือนพระจันทร์ฉายแสง ต่อให้รอบข้างมืดแค่ไหน พระจันทร์ก็ยังส่องสว่างอยู่ เฉกเช่นความดีนั้น ต่อให้ไม่มีใครเห็น แต่ความดีนั้นก็ยังปรากฏอยู่